อัปเดตแล้วครับผมสดสดร้อนๆ part ที่ สอง ตอนที่ เจ็ดสิบ แล้วไททันคอกแมนดูหน่อย อือหือหกเก้าเก้า damage แบบ สองหมื่น ครับทุกคนระยะ หกสิบ cooldown นี่ถือว่าโอเคเลยนะ ดี พี เอส ห้าหมื่น ครับ ระยะมันไกลอ่ะ แล้วมีแบบตีแบบศาสตร์ด้วย โอ้โหขอดูหน่อยมันน่าจะมีโมเดลข้างหลังนะครับ นะครับและนี่ก็คือสำหรับ jetpack ใหม่นะทุกคนนะครับ damage สี่หมื่น นะครับก็คือระยะ สี่สิบห้า cooldown สองวินะครับ ดี พี เอส สองหมื่น และตัวเก่าของเรานะครับสำหรับพี่ตุ้มพี่ตุ้มของเราเฮ้ยอันนี้เปลี่ยนใหม่เหรอเนี่ยแต่พี่ตุ้มเราก็เหมือนเดิมครับแน่นอนว่าระยะน้อยกว่านะแต่ตัว jetpack เนี่ยก็ตีเบากว่านะทุกคนสำหรับตอนนี้นะครับผมยังไม่มีไททันนาฬิกาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแต่ว่าผมจะมาอธิบายนะครับการโจมตีของเขาแบบคร่าวๆก่อนละกันนะตามที่ Discord ของเขาเขียนไว้นะครับเขาบอกว่าการโจมตีของเขาเนี่ยเป็นการยิงลูกกลมสีเหลืองนะครับอันนี้เนี่ยเป็นการยิงแบบปกตินะครับจากนั้นเนี่ยจากนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับเมื่ออัพเลเวลสามนะครับลูกกลมสีแดงเนี่ยเขาจะมีความแบบว่าสร้างความเสียหายที่สูงนะทุกคนแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นสีเขียวนะครับเมื่อเราอัพเป็นเลเวลห้านะครับโอกาสออกสีเขียวเนี่ยแค่แบบ สองเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนแล้วเขาก็เขียนไว้นะครับสำหรับลูกกลมสีเขียวเนี่ยทำให้ห้องน้ำเนี่ยติดนะครับและตรงนี้เขาแปลออกมาเขาบอกว่าและทำให้มันเข้าข้างคุณหมายถึงแบบว่าถ้าเรายิงเม็ดสีเขียวไปใส่แบบชักโครกเนี่ยชักโครกเขาจะมาแบบเป็นพวกเราเหรอเหมือนจะจริงทุกคนนะครับเมื่อยิงเม็ดสีเขียวเนี่ยชักโครกเนี่ยมันเหมือนแบบจะมาเป็นพวกเราครับแล้วชักโครกเนี่ยมันก็จะไปแบบสร้างความเสียหายให้กับชักโครกอีกทีนึงเหมือนแบบยิงเป็นพวกอะนะทุกคนน่าจะใช่นะแล้วก็สำหรับชูริเคนนะครับคนที่อยู่ข้างหลังสามอันตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหมไอ้ที่เหมือนดาวกระจายนาฬิกาตรงนี้นะครับสำหรับชูริเคนนะครับสามอันเนี่ยที่ลอยอยู่ข้างหลังเขานะครับความสามารถของเขาเนี่ยคือจะแช่แข็งนะทุกคนแช่แข็งชักโครกเนี่ยเป็นเวลาสิบวินะทุกคนแล้วก็มี cooldown เนี่ยสามร้อยวินะครับรู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบ skill กดอะไรอย่างนี้เหรออันนี้น่าจะเป็นแบบตัวแรกเลยนะที่มี skill กดใน map นี้นะทุกคน oh my god แล้วก็สำหรับช่างกล้อง jetpack นะก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็คือเพิ่มระยะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ damage สี่โมงสี่หมื่นนะครับแล้วก็แน่นอนครับสำหรับ Spear Speakerman เนี่ยต้องรอเอ่อตู้เขารีนะทุกคนเพราะว่าอันนี้มันยังเป็นแบบตู้เก่าอยู่เลยเอาเดี๋ยวมาเฉยผมออกเข้าใหม่แล้ว Spear Speakerman มันก็มาแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นเออเป็น legend ล่ะโอเคอ่ะอ่ะ legend legend อ่ะสุ่มซะหน่อยทีเดียวก็พอละมั้งของพวกนี้ ไม่พอฮะมาแล้วผมร้าน STARBUX Store ร้าน gift game pass map ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเติม Robux หรือจะ เอ เอฟ เค ฟาร์มเงิน map Toilet เราก็มีและยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปซื้อกันนะคะได้ที่ร้าน STARBUX Store โอเคได้แล้วผมสำหรับ Spear นะอันนี้ก็ไม่น่าตึงมั้งตอนแรกผมคิดว่าจะอยู่ mythic ด้วยนะแต่ไม่ใช่ครับเป็นแค่ legend นะ Spear Speakerman ครับ damage สองพันห้าร้อยระยะยี่สิบห้า cooldown หนึ่งวิอ่ะเออแล้วก็ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยทุกคนนะครับมีไปรษณีย์เข้ามาแล้วนะครับทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยไอส่งกล่องไปรษณีย์เนี่ยมันคือยังไงนะครับคือมันสามารถส่งเพชรได้แล้วแต่ก็มีค่าส่งนะหนึ่งร้อยบาทอะไรเงี้ยนะทุกคนอ้าวไหนบอกมีแล้ว <laughs> โอ้โห แต่ใน Discord เขียนเหมือนจะมี แล้วก็ตรงนี้ทุกคนสำหรับด่าน Toilet เอช คิว เนี่ยเหมือนเขาจะเปลี่ยนรูปด้วยนะ ทุกคนเห็นปะ อ๋อเดี๋ยวลองเข้าเล่นดูหน่อยละกัน เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตต่อครับสำหรับชักโครกใหม่เนี่ยทุกคนเป็นอ่าชักโครกแบบว่าทีวีเหรอเขาสามารถโจมตีด้วยกรงเล็บทั้งสองข้างได้นะ แล้วก็จะมีโถส้วมแมงมุมไหมพรมนะทุกคนห้องน้ำนี้เนี่ยมีปืนไฟนะโจมตี unit ของคุณโอ้ แล้วก็จะเป็นเอ่อห้องน้ำเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับโอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวตัวใหม่กันนิดนึงครับสำหรับ Spear Speakerman ครับผมนี่อันนี้ผมก็ลองวาง test ไปก่อนโอเค เดี๋ยวผมจะลองมาวางตรงนี้ทุกคนกระเถิบขึ้นมา อ่าฮะนะครับ cooldown ของเขาเนี่ยคือสองวินะเมื่อเริ่มต้นนะทุกคนระยะสิบห้า damage สามร้อยครับแล้วก็ค่าวางเนี่ยหนึ่งร้อยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าอัพถูกหรือเปล่าโอ้โหจะเลเวลสามนี่คือใช้เงิน สองพัน เลยอ่ะอย่าบอกนะมีแค่สามเลเวลอ่ะสรุปน่าจะมีอัพแค่สามเลเวลทุกคนดูดิก็เป็น legend นะนะคาดหวังอะไรได้ไม่ค่อยมากครับก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนโอ้โหสั้นจัดเลยนะ damage สองพันห้าร้อยครับก็ระยะยี่สิบห้าแล้วก็ cooldown หนึ่งวิแต่ทุกคนอาจจะสงสัยครับว่าเอ้ยผมมาอยู่ด่านอะไรเนี่ยผมมาอยู่ด่าน Toilet เอช คิว ครับผมนี่เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะอ๋อก็แบบอยู่ในโกดังอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยทำสวยอยู่นะทุกคนด่านเขาก็แบบสไตล์แบบก็โคตรเคี้ยวอยู่นะเป็นแบบก็อยู่ในโกดังนะครับประตูนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะดูดิดูมีแบบดูมีอะไรอ่ะอันนี้ก็เป็นทางแบบ summon มาแต่ผมก็ไม่รู้นะระหว่างอันเก่ากับอันใหม่เนี่ยด่านไหนมันจะมุมเซียนกว่ากันอันนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตตอนที่เจ็ดสิบ part ที่สองนะทุกคนสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือมีตัวเดียวเลยนะทุกคนก็คือ Titan Clockman นะอันนี้โหคนซื้อไปเร็วเหมือนกันนะนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย แล้ว oh my god นะทุกคนตอนนี้คือมาแล้วครับนี่นะครับก็จะเป็นแบบส่งกล่องอ่ะทุกคนนี่ครับร้อยหนึ่งนะเราสามารถส่งเพชรแล้วก็ส่ง unit ได้เหรอเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองดูสักนิดนึงนะทุกคนอ่าเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับสำหรับเลเซอร์อ๋อเขียนชื่ออย่างนี้เหรออย่างนี้ก็ดีอะดิโอ้โหอย่างนี้คือผมจะแจกตัวได้ง่ายขึ้นนะแต่ผมต้องเสียค่าส่งร้อยหนึ่งนะโอ้โหเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไงเดี๋ยวแจกซะหน่อยแต่ว่า Spear Speakerman มันไปแล้วแต่หลายๆคนน่าจะแบบไม่อยากได้นะครับตู้มันเพิ่งรีด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเออผมเอาตัวนี้ละกันครับอัปเกรด Titan Speakerman เดี๋ยวสุ่มมาแจกทุกคนสักหน่อยละกันนะเดี๋ยวสุ่มสัก เก้าหมื่นนะทุกคนก็ให้เงินมาเหลือสักแสนหนึ่งไว้ติดตัวหน่อยนะโอเคเอาล่ะนะครับเดี๋ยวดูว่าผมจะได้ mythic กี่ตัวนะก็ แจกกี่ตัวดีอ่ะก็เดี๋ยวดูก่อนละกันนะเอาล่ะทุกคนยังไงก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอ้โหมาเลยทุกคนเดี๋ยวนะขอ boost ซะหน่อยโอ้โหเดี๋ยวมันไม่มีกำลังใจเอาล่ะทุกคนไป let's go ยิงยาวเลยครับผม
Silly you, what did you think? He stayed for life cause he bought you a drink. She'll skirt disease, hey pretty please. It's true you know how to bring the Oh, miss one, but there's never no bids. Oh, try, try, try to stop talking about kids. You go from number one to nothing at all in just a blink.
โอเคครับผมตอนนี้คือเงินใกล้หมดแล้วนะคือเหลือแบบ สี่พัน อะไรเงี้ยแล้วบวกมาแค่สี่เฮ้ย ผมรู้สึกว่ามันได้ยากขึ้นแฮะสำหรับตัว mythic นะ หรือไม่แน่สี่ตัวนี้อาจจะเป็น godly หมดเอาจริงแล้วตอนนี้ผมสุ่มเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูนะทุกคนเพราะฉะนั้น อ่ะล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเฮ้ยยังมาอยู่หนึ่งโอเค ปาบอ้าวแดงเถือกไม่มีสีฟ้าเลยโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแจกตัวหนึ่งนะทุกคนนะนะครับสำหรับกติกาในการแจกของเรารอบนี้คือสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะโอ้โหผมแล้วถูกใจจริงๆนะเอาไปเลยหนึ่งตัวก่อนเรียกได้ว่า test ระบบก่อนเพราะว่าผมก็ไม่รู้มันยังไงไงส่งกล่องอะนะใครที่อยากได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามหลังจากนั้นครับทิ้งชื่อไว้ด้วยนะคอมเมนต์เอาไว้นะทุกคนผมจะได้เนี่ยเอาชื่อไปสุ่มนะแจกกี่ตัวดีเอาหนึ่งตัวก่อนขอ test ก่อนนะนี่เดี๋ยวลองกดจิ้มดูเออแล้วก็ใส่ชื่อทุกคนใช่ไหมนี่แล้วก็ของคนของขวัญแล้วก็ส่งประมาณนี้ป่ะ นะอันนี้ลอง test ดูแต่ถ้าคนไหนแบบเอ้ยรวยๆเพชรอยากสนับสนุนผมนี่ก็สามารถเขียนเพชรแล้วก็เขียนชื่อผมนะ T A D U M สี่ สี่ แล้วกดส่งมาได้อันนี้คือสนับสนุนทางอ้อม <laughs> อันนี้จ้องจะเอาเพชรไปสุ่มกล่องไงเออเดี๋ยวมันจะมีกล่องใหม่เข้ามาเรื่อยๆครับไอผมมันอยากจะสะสมเพชรไว้เยอะๆสำหรับกล่องหน้านะจะได้เปิดแบบกระหน่ำนะจะได้มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะโอเคตามนั้นครับผมสำหรับใครที่อยากได้อัปเกรด Titan Speakerman ระดับ mythic อันนี้ก็อาจจะไม่ได้หวือหวานะตัวมันเก่าอะนะแต่ก็ตูนมาพอดีนะทุกคนนะใครที่อยากได้ครับลืมคอมเมนต์มาก็โอเคทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆครับผม บ๊ายบายครับ